ตัวนี้ก็น่าจะเป็น A168 เหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีก variant หนึ่ง ซึ่งรหัสด้านหลังเป็น A168 จริง ๆ ด้วยนะ เลขโมดูลคือ 3298 ฝาหลังสเตนเลสกันน้ำทำในจีนนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาข้อมือที่ผมยืมมาไม่ใช่ของผมเองนะครับ ตัวสายเป็นสเตนเลสแน่นอน ฝาหลังสเตนเลสนะครับ แต่ตัวเรือนเนี่ยน่าจะเป็นเรซินทำโครมมานะครับ ชุบสีแบบเงาเหมือนโลหะเลยโครเมียมแวววาวเลยนะ นี่ก็จะมีรอยขูดขีดมาบ้างแล้ว เพราะว่าใช้งานมาแล้วนะครับ ลิงก์ราคาถ้ามีเดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปเลย ตัวนี้เป็นนาฬิกา Standard Casio นะครับ Classic Digital ไฟส่องสว่างเป็น Electroluminescent ด้วยนะครับ ลองส่องสว่างดูเนาะ กดคาไว้นะครับ จะเป็นติดขึ้นมาเป็นสีฟ้าอมเขียว จะเป็นสี cyan หรือว่า turquoise ก็ตาม ปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับเลย ไม่มี delay นะครับ กดค้างไว้ติดปล่อยมือดับ ปุ่มไฟอยู่ซ้ายบนโหมดนะครับ แล้วก็ปุ่ม Start Stop หน้าจอเป็นดิจิตอลแสดงเวลาแบบ 12 format และ 24 format ซึ่งอันนี้จะเป็น 12 format 7 PM คือทุ่มหนึ่งนะครับ MO คือวันจันทร์ที่ 27 นะครับ ส่วนปีผมไม่รู้เขาไม่ได้บอกเลขวินาทีนะครับ ส่วนการกดปุ่มขวาล่างตรงนี้จะเป็นการสลับระหว่าง 12 format คือ AM PM นะครับ กับ 24 format คือแสดงผลเป็น 0 ถึง 24 นาฬิกานั่นเองนะครับ สะดวกดีแบบนี้นะครับ ปุ่ม light ด้านบนกดให้ดูแล้ว ซ้ายล่างโหมด 1 ทีจะเป็นปุ่มตั้งเวลาปลุก อีกทีหนึ่งจะเป็นปุ่ม stop watch นะครับ คือจับเวลากดขวาล่างเพื่อเริ่มจับ กดอีกทีหนึ่งเพื่อหยุด แล้วก็กดซ้ายบนเพื่อล้างนะครับ กลับมาหน้าจอปกติแล้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะมีความเหลี่ยมคลาสสิก จะดูโบราณ retro futuristic เหมือนอุปกรณ์ของ Reed Richards ใน Fantastic Four First Step ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสเตนเลสนะครับ วิธีใส่คือมันจะมีตัวบานพับที่เป็นขอเกี่ยวแบบนี้ แล้วก็เอามาเกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ ก่อน จากนั้นดันตัวบานพับขึ้น ข้อมือเล็กมากเลยนะเนี่ย มันก็จะไม่มีสายเกะกะอะไรนะครับ อยู่บนข้อมือแบบนี้นะครับ เวลาจะใช้งานก็ง้างตัวบานพับด้วยการดันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกออกจากกันแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นคือ A168 นะ variant ก็เป็นสีเงินหน้าจอเป็น positive เลขเป็น negative นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่รีวิวไปก่อนแล้ว ตัวนี้เป็นหน้าดำนะครับ รุ่นเดียวกันเลย แต่นี้เป็น variant อีกอันหนึ่ง สังเกตดูว่าหน้าปัดเขาก็จะเป็นโทนแบบ monotone นะครับ เป็น dual tone ดีกว่าไม่ใช่ monotone มีสีดำกับขาวสลับกัน ไอ้เหลืองๆนี่คือเป็นฝุ่นนะครับ ขี้ใครหรือว่าฝุ่น อันนี้เขาไม่ได้ติดฟิล์ม ส่วนอันอื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเห็นชัดในที่แสงจ้ามากกว่าหน้าขาว อันนี้หน้าดำนะครับ ก็แล้วแต่เลือกใช้งานแล้วเจ้าของเขาก็ชอบ ราคากี่พันผมก็ไม่รู้ 3,000 พันกว่าบาทไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปดูใน Description กับ pin comment แล้วกันนะครับ เผื่อว่ามีข้อมูลมีลิงก์ยังมีขายอยู่เดี๋ยวผมค่อยแปะไว้ให้นะ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Casio และ Urban Gear ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.